อยู่นั่นแหละน้ำก็ไม่อาบเจ็ดวัน
อืม
พี่หนูแล้วแต่พี่หนูตื่นเช้าจะถามจะสโรดจะต้มปลาหรือต้มกบหรืออะไรก็ถ้าเกิดวันไหนโมโหมันไส้มาแล้วก็มาม่า พอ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 เปิดถ้วยปั๊บเห็นมาม่าน้ำตาก็ไหล
ឲ្យវាដេញខ្លះ
เด่งไหมนะ
ឲ្យវាដេញ ខ្លះ
ฮะ ชีวิตคุณหนอ
อืม เออ
លាវាអត់វាកើតចឹងណា
เดี๋ยวออนกันอย่างนั้น
อืม
នោះហើយ
<laughs>
នោះហើយ
กล้ากล้าอยู่เลยอด
ត្រូវ
เลยหิวก็อดกรกกรด
เรียนมันนั่งไอ้ตอนตีหนึ่งตีสองนอนกลดคนเดียวในป่า
នោះ
ทีนี้บริวารโมรกวน
នោះហើយ
มันนี่เฉลยอยู่ที่
អេចាំតាមើណា
โอ้ผมทุ่มเนื้อเวียร์หมูมันน่ะ
ចាំ
โอ้
เนื้อ
តាមើ
โอ้
เหลือง
เนี่ยคนชง
เนื้อเผ็ด
อืมนอนกรดคนเดียวตีหนึ่งตีสองมีเสียงอะไรอะไรต่อมาอะไรมาคนชงนี่เก่งนะ
โอ้ย เผ็ด ไม่สุดท้ายไอ้เรานอนกับพินบนเนินเนาะ
อืม
กับร่างมีเต็นท์อยู่เนาะ
นี่ วันวันนี้
แกแกจะลุกไปหาโอ้ยผมนอนไม่ได้
อ่าเป็นวันแรกนะ
นอนไม่ได้
ที่ท่านได้ได้ชมว่าหลวงปู่เข้ามาแล้วท่านหลวงปู่ท่านพูดนะครับวันนี้
แล้วจะมาสู้นี่เลยครับ
ចាប់ចងមីទូលើទៅ
อ่าอืมอืม
ยอมทุกเลย
นี่ที่พูดเพราะเรื่องบวชผมเนะวันนี้
ไม่เจ็ดวันนี้ให้ทำตะเปินให้ได้
ត្រូវ
กับถวายว่าวดวงหนึ่งขึ้นบนฟ้า
อืมแต่เปื้อนมาเสร็จตั้งแต่วันแรกแหละ
แต่พี่หนูบอกแล้วดูแล้วว่า
แต่เปื้อนคือคือนั่น
អយវាដេញតែវាស្លាប់គេវាកិនចឹងណា
เออให้รู้ว่าชาติแต่ชาติปางก่อนเคยฆ่าอะไรเขาเบียดเบียน
อืม
ឲ្យវា ដេញឲ្យវា កិនចឹងណាមក គេមកយួរលកវិញនឹងកិននឹងចឹង ណា
เขา เอ อ เออเขามาเอาคืน
โอ้ยตายมารุมเอาคืนอีก
อืม
នឹងកិនចឹងណានឹង ផកត់
จะเป็นยังไง
បនបារមីឲ្យគេខ្លះប
เออนี่จะพอเกิดได้ไหม
อืม
ก็แสดงว่าไปมาฮะเมื่อวานก็คือหาที่บวชให้ไหม
នោះហើយ
อ๋อ <laughs> เปิดเฉลยมาแล้วตายไอ้ที่ไปเมื่อวานพาไปดูสถานที่ ไอ้เรานึกว่าพาไปเที่ยว
ซื้อกำหนดไตรกำหนด
ที่ตัว
กำหนดไปแล้วเถอะ
ลูกตา
ดูแต่เรื่อง
នោះហើយនេះហើយ
โอ
นี่
้
នេះបប៊ូអយ
เออนี่เนี่ย อาจารย์เรื่องจะมาบวชให้
อ๋อเฉลยแล้ว นึกว่าไปหาหลวงตาเรืองไปเพื่ออะไรจะไปเปิดอะไรแวะพาเราไป รู้จัก อ๋อ
ก็ท่านทำใจบอกพี่น้องญาติมิตรเนาะ ถ้าศรัทธาให้โอนเงินเข้าบัญชีบัญชีพี่หนู เพื่อเก็บและก็ถวายอาหารและปัจจัย
<laughs>
เพราะบัญชีเก้าเฮงเขาเปลี่ยนหมดแล้วโทรศัพท์ไม่มี
เออ
ถ้ามีอะไรก็โทรหาพี่หนู แต่จะให้เก้าเฮงอยู่ในนั้นเจ็ดวัน แต่วันแรกจะถวายอาหารให้ฉันอย่างดีพอวันที่สองที่สามเราจะให้อดดู ยากนะครับทำยาก
อืม
แต่บวชสงฆ์ยังไม่ได้นะมันหรอก
ถวายเจก
บวชไม่ได้ คือถวายอะไรตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ไม่รอดครับ
ไม่รอด
ถูกล็อกแล้วครับ
อ่า
พี่นุเดือดร้อนนี่กลับปักอีกเนี่ยวันที่สิบสองต้องมาบวชให้อีก อาจารย์เรือง
มาตั้งแต่วันที่สิบถ้างั้นแต่ถ้าโครงการจะคิดตัดสินใจดีกว่า
เออ อาจารย์เรืองแกก็ยิ้มเลยตรงนั้นแกอยู่ตรงนั้นเอง
อ่า
มาก็ก็บวชให้
ก็ไปทำชั้นวางของนั่นเสร็จก็มาได้แล้ว
ก็บวชขาวบอกพี่น้องว่าไปบวชขาวเจ็ดวัน
ไม่มีอะไรไม่มีติดอะไร
วันที่สิบแปดไปเช้าศึกก็เขาขึ้นศาลไปไม่จบ
นี่ให้ให้หนึ่งบันอันช่อง
เออมันจะได้นี่
อืมจะได้อานิสงส์กับบวชครั้งนี้
เวียนกระดา
อาจจะหมดเคราะห์
พี่หนูบวชบอกตื่นเช้า
เจ็ด
ห้าหกทุ่มต้องไปตัดมะพร้าวนี่ไม่มีมะพร้าวตัดนะ
มัน
เออคุณมันละกิน
เผามัน
เอาเลยเหรอ
ขออนุญาตเจ้าของอะไรเรียบร้อย มีมีมัน
ไม่ไปบอกเขาผมจะบวชขาวเจ็ดวันอยู่ตรงนี้ขออนุญาต
สำปะหลัง
ก็แค่นั้นเอง
มันไม่สุกสุกแล้วมั้งนี่
น่าจะสุกแล้วเลย
แต่ผมเชื่อวันที่หนึ่งที่สองคนจะตามเยอะเนาะไปตรงนั้น คนมาเยอะ ตามหา
ตามไปดูสถานที่ไม่ได้ตามไปดูไอ้คนบวช <laughs> เขาอยากเห็นสถานที่ที่เอ่อ
ตำนานหลวงปู่สวง
ที่หลวงปู่ชี้ไปมันเป็นยังไง
เออ แต่ที่ตรงนั้นถ้าพูดไปอาหารไม่อด เพราะตรงนั้นมีเจ้าของสวนยางเจ้าของอะไรรวยนั้นพี่หนู <coughs> เจ้าช้าก็เอาทหารหนึ่งปินโตมาถวายเนาะไม่อดดอกพี่หนู เขาเมตตาน่ะ แต่ถ้าหลวงปู่สวงให้อดเมื่อไหร่จบ
<laughs> อันนี้แหละหนักเลย
ให้ร่างท่านถวายเทพของท่าน ไม่เป็นไร วันนี้บอกกำหนดงานแล้วครับ วันนั้นถ้าพี่หนูมาผม ไปด้วยเด้อ
ก็มารับเด็กก็มารับไปคุยไปปรึกษากัน
เออ แล้วให้จันเรืองโกนหัวแล้วก็ ให้กันนุ่งขาวไป
หวาน
นะ
ไปไง
นั่นจะเอาไปนู่นไปไหว้
ไว้
ครับ ว่างๆก็ทำนี่แล้วก็จังหวะไปก็ไปครับ อ่า เป็นงานเหมาครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่มีงานอะไรแล้วแต่คนจะสั่งทำครับ
รูป สาธุ ภูมิใหญ่ภูมิที่ภูมิ โนเตร ก็ไอเด้ง หาไงนะ ยม มัว บานเลิกแต่ตูลอย สาธุ สาธุสาธุ สาธุ สาธุ โน่เด้งเฮียโน่ โน่ยืมเด้งเฮียสาธุ
จากเรื่องก็รออยู่เนาะ เข้าทางหมด เราถ้าเจ้าของที่ที่บ้านบนของนั่นแหละ
บ้านบ้าน
ก็ได้บุญด้วย
เป็นนะอืมบน บนนี่นี่เธอบ้านนะ
เนี่ยชง คนชงเรื่อง ให้หลวงปู่
เนี่ย เนี่ยนี่เด้ง
อ๋อนี่ดิ่ง
เด้ง
อ๋อดิ่ง นี่นี่ดิ่ง
แต่บอลตรอกมวยไงมันลาตีปีทงายกับหน่อยตอนใบบุญทงายมันหนึ่งหมดร้อน
โมยุบโมทไง
จุ่ม
จุ่ม
จุ่มจะนับ
โอ้
โม
โอ้
แต่พี่หนูแกไม่ทิ้ง แต่แกปักกลดอยู่นั่นแหละ
อ่า อืม
แต่ไม่ได้บวชเหมือนแต่ปักกลดดูแล
อืม
ครับ ผมก็ปักกลดดูแลเหมือนกัน
อืม
เจ็ดวันตรงนั้น
อ๋อ เนี่ย
ไม่ใช่ทิ้งกัน
อย่างน้อยมีเพื่อนเหรอวะ
ครับ แต่ถ้าใครถวายปัจจัยเรา เห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหม เอาเห็นไหมเอาเอาอาถรรพ์ไหมเอา
ขอส่วนบุญแล้วเนี่ยดีแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี
ไม่ใช่หนู
อืม
ทดสอบ
ครับ
ตอนวันนุ่งขาวปั๊บอันตัวใหญ่กว่านี้ มันจะเลื้อยขึ้นมา
อืม
แกจะกูจะเอาไงวะกูจะเอาไง สุดท้ายก็จะตะโกนเนาะพี่หนูมาช่วย
เนี่ยวันนี้ว่าวันที่เต็งก็มาด้วยว่า ช่วยกัน
อาถรรพ์ไหม ก้าวเฮงว่าอาถรรพ์ไหม เห็นไหม เคยเจออย่างนี้ไหม
มาจากไหนตอนไหน
ฮะเคยเจออย่างนี้ไหม ไป
อ่าเป็น
เอา อย่าไปกระพริบ
คือขาแบบนี้ ทีนี้จะถ่ายไปจะถอยก็
งูมาพอดีอ่ะ
วาง วางไปอะไรมันนิ่มๆวะ
ฟังพอดี
รู้ไหมแล้วเคยดูวันที่ คืนแรกพอคืนที่สองที่สามผมก็บอกพี่หนูไปพอเราไปคุณหารไป กันทะลัก ไปน้ำตกห้วยจันทร์ไปนอนนั่นกลางเต็นท์เก้าเฮงก็นอนคนเดียวแล้วก็จะงูตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยมา
อืมเอา
จะตะโกนหาใครก็ไม่ได้
เอาเข้าไป
เขาไปหมดแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ พุทโธพุทหนอธัมโมอยู่นั่นแหละ กูจะเอาไงเนาะชีวิตกู แต่เขาไม่กัดนะเขาทำให้กลัว นี่เห็นแล้วครับ นี่แค่ฉากแรกครับ เริ่มคิดมากเลย โอ้เจอตัวเอง ขาหิว
งูเล็กอย่างเงี้ยงู
มาขึ้นขาเลยอ่ะ
งูตัวขนาดนี้ใหญ่กว่านี้หน่อย
ขึ้นขาเลยอ่ะ
นี่อยู่ใต้ขาเลยมามามาม้วนอยู่ใต้ขาอะไรไม่รู้
คือ
อืม
ไม่ใช่ถ่ายรูปตั้งหน่อยเลย
นั่นเขาวิ่งเข้าไปนู่นแล้ว
เทวดาก็มา มาขอส่วนบุญด้วยแล้วก็รู้ข่าวี่
ไม่พ หนูเขาเตือน
ใช่
ให้ทำจริงให้บวชจริง
ไม่นู่น หลวงปู่ไปนู่นบอกว่าส่งซิกเรารู้กัน เรารู้กันเนาะเรารู้กัน
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ อะไรก็ไม่รู้
เพราะมันเต็มเยอะนี่มันเหลือแต่ชีวิตไง
เออเลยจริง
อนาคตก็อยู่ที่หลวงปู่แล้ว
ๆแต่อีกคนหนึ่งเราก็ปล่อยไปเนาะ
อ่าแล้วก็เป็นเป็นลูกหาบ <laughs> ทิ้งไม่ได้ไม่ได้เป็นห่วง ทิ้งไม่ได้
แต่วัน
วันที่ที่สองแล้วต้องไปดูแลติด
วันที่สิบสองก็คือนิมนต์ลงพระอาจารย์เรืองมาปลงผมเนาะที่น้ำตกห้วยจันทร์เสร็จแล้วก็นุ่งขาวให้ อธิษฐานจิต
เรา
เสร็จแล้วก็มาอยู่ที่กระท่อม น้ำตกห้วยทางโค้งน้ำตกห้วยจันทร์ แค่นั้นเองครับ
แล้วก็เตรียมตัวมาตั้งแต่วันที่สิบสิบเอ็ดเนี่ยนะ
เออ
สิบเอ็ดแล้วก็ไปดูนู่นเลยไปดูสถานที่ไปทำสถานที่ไว้หาฟืนหาไฟไว้
ไป เออ เออ
แล้วที่สองก็ กี่โมงกี่ยามก็ทำพิธี
เออ แล้วก็ไปหาเจ้าที่เขาขอพักอาศัยเจ็ดวัน
ใช่ฮะนั่นเออนั่นแหละขอพักอาศัย
บวชขาวถวายหลวงปู่สวง
เออ
ไอ้ตะเปิลก็ทำก่อนเลยเพราะว่า
ไม่
ต้องไป
ทำเองครับ
เอา
เราจะไปตั้งแต่วันที่สิบหรือสิบเอ็ดเนี่ย
เอา เอาตะเปิลต้องไปทำตอนบวชเหรอ
อืม
ไม่ไปทำมันหมดจะทันเลยเหรอ
เออ
เออ
ทำสถานที่อยู่อะหาฟืนหาไฟไว้เตรียมพร้อม
อ่าอ่าอ่า อ่า
มาเล่นทั้งวันแล้วก็อาจจะหาถังไปไว้ตักลงตักน้ำ
พี่หนูน่าจะปี หกเจ็ด สองห้าหกเจ็ด
อันนี้หกหกสี่
อันนี้หกสี่หกห้าหกหก
មួយ មួយ ពីរបី
หกเจ็ด ครับอายุเขาจะเจ็ดสิบพอดี
เจ็ดสิบไปแล้ว
មួយពីរបី
ใบฉนำติด เขาเจ็ดสิบพอดีเรา ในกิดะสอกี่สรูกี่เลย มีแต่เนื้อดูแลมือเดมิล
មួយ ពីរបី
อ่า
មួយពីរបី
หนึ่งสองสาม
เจ็ดสิบเต็ม
อ๋อ
คือพี่หนุ่มบัวคือไม่ได้เดือดร้อนนุ่งขาว
ไม่เดือดร้อนไม่เดือดร้อน
กางเกงขาวเสื้อขาว
ใช่ภาวนา
เออ
เตรียมทุกเนอ
เตรียมเลย
เตรียมไว้
เตรียมทุกเด้อ
เตรียมเนี่ยเตรียมมานานแล้วคิดมานานแล้วแต่จะช่วงนี้มันยังไม่ถึงเวลา
នេះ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 
อ่า
មួយពីរបី
อ๋อเอาเอาไปด้วย
อ่า ไม่กันหนึ่งสองสามต่อกัน
ก็ก็อยู่ด้วยกันเลยนะแล้วก็ไปซุ่มเดียวกันนะรถสาร
មួយពីរបី
ใบเอ๋ยใบแค่ใบชะนำ บันเรียงบู
បី
อ๋อ ใบใบกระจีบรุใบแย่เนาะ ใบ